สวัสดีครับ บัณฑิตใหม่ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกท่าน ในนามของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผมขอถือโอกาสนี้แสดงความยินดีกับบัณฑิต และขอต้อนรับทุกท่านกลับสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่น เนื่องในโอกาสที่ท่านมาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ การที่ท่านสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นและได้รับปริญญานั้น ก็เป็นหลักฐานและเป็นเครื่องหมายที่สำคัญที่บ่งบอกถึงความมีวินัย ความวิริยะอุตสาหะ ความตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียนจนกระทั่งท่านประสบความสำเร็จ ชีวิตต่อจากนี้หลังจากที่ท่านสำเร็จการศึกษาแล้วก็จะเป็นเรื่องของการทำงาน ซึ่งก็จะไม่เหมือนตอนที่ท่านเรียนหนังสือ ในโลกของการเปลี่ยนแปลงนั้น ผมคิดว่าบัณฑิตซึ่งได้ออกไปสัมผัสการทำงานมาระยะหนึ่งแล้วก็คงจะเรียนรู้ว่า สังคมและเทคโนโลยีมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนั้นสิ่งที่สำคัญที่บัณฑิตจะต้องศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และพัฒนาทักษะตนเองอยู่เสมอ เพื่อที่ให้การทำงานของเรานั้นประสบความสำเร็จ จึงเป็นสิ่งที่ทุกท่านจะต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ผมขอถือโอกาสนี้อวยพรให้บัณฑิตทุกคน ซึ่งท่านได้ออกไปทำงาน หรือบางท่านอาจศึกษาต่อ ได้ประสบความสำเร็จในเส้นทางการทำงาน และขอให้ท่านมีสติมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งในการทำงาน และขอให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ไม่ว่าท่านจะอยู่ในภาคส่วนไหนของสังคมนำความสำเร็จมาสู่ตัวท่านเอง ครอบครัว ประเทศชาติ และชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยขอนแก่นต่อไป ขอบคุณครับ